คุณผู้ชมและคุณวรุณวรรณน่าจะรู้จักโรงเรียนพระดาบสเป็นอย่างดีนะคะ โดยโรงเรียนพระดาบสนั้นก็คือโรงเรียนที่ฝึกวิชาชีพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้โอกาสสำหรับคนที่มีฐานะยากจน และไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาได้ ได้มีโอกาสฝึกวิชาชีพ วันนี้นะคะเรามีผลผลิตของโรงเรียนแห่งนี้ จากคนที่เคยใช้ชีวิตด้านมืด แต่เมื่อได้ฝึกอาชีพเขาได้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ติดตามจากรายงานค่ะ
ผมชัยวัฒน์ เล้าสมบูรณ์ครับ คนกาญจนบุรี ก่อนผมก็เกเรครับ ขาย ขายยา ทำตัวไม่ดีครับเมื่อก่อนก็เลวเลย ก็เพราะไปเรียนโรงเรียนในหลวงอะครับ ไปเรียนโรงเรียนพระดาบสครับ อะไรที่มันไม่ดีก็ อย่าไปทำมันเลย เลิกไปเถอะ
ชัยวัฒน์ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ศิษย์เก่าโรงเรียนพระดาบสรุ่นที่ สามสิบห้า คือหนึ่งในผลิตผลที่งอกงามของโรงเรียนพระดาบส เขาเรียนรู้วิชาชีพช่างไฟฟ้าจากโรงเรียนเมื่อ ห้า ปีก่อน และเริ่มกลับมาอยู่บ้านที่กาญจนบุรี เป็นผู้รับเหมาติดตั้งแอร์และช่างไฟฟ้า นำความรู้ที่ได้มาต่อยอดทำอาชีพ
พอรู้ว่าเป็นโรงเรียนของในหลวง จริงๆทีแรกผมก็ไม่กล้าไป เพราะว่าเออผมมองว่าตัวผมมันมันไม่ดีที่จะไปเรียนโรงเรียนในหลวง แต่พอได้ไปเรียนแล้วมันดีจริงๆครับ พระองค์ได้สร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมาให้กับผู้ด้อยโอกาส แล้วสร้างคนที่แบบไม่ได้เป็นอะไรเลย จนทำได้ทุกอย่าง แล้วก็สอนให้รักส่วนรวมมากกว่ารักตัวเอง
แกนมอเตอร์เป็นสนิม
<laughs> <laughs>
<laughs> <laughs>
ชลดาสิริพรกิติพันธ์แม่ของชัยวัฒน์คือผู้จุดประกายให้ลูกชายของเธอเข้าไปศึกษาที่โรงเรียนแห่งนี้ ความตั้งใจเล็กๆ เพียงเพื่อต้องการให้ลูกมีความรู้มีอาชีพติดตัวในอนาคต
ก็ลูกไม่มีวิชาอะไรติดตัว ก็เป็นแค่ลูกจ้างกินไปวันๆแม่ก็เนี่ยนั่งเย็บผ้า เย็บผ้าไปก็คิดทุกวันนะ ว่าจะให้ลูกมีอนาคตไง ก็เลยคิดว่าจะทำยังไง นี่พอเลิกเย็บผ้ากลางคืนก่อนนอนก็จะดูแต่หนังสือ ก็อ่านชอบอ่านหนังสือ ก็เลยอ่านไปเจอมูลนิธิของพระดาบสของในหลวง ก็เลยชวนเขาบอกว่าไปมูลนิธินี้นะ เพราะแม่เคยอ่านเจอ หลายปีนะที่แม่ยังจำอยู่ในใจตลอด อืม ก็เลยเขาก็ไป ก็ได้มูลนิธินี้แหละ ที่ช่วยให้เขาเป็นผู้เป็นคนขึ้นมา เอางี้ดีกว่า เพราะเมื่อก่อนเขาเกเรมาก
รอยสักเล็กๆที่แขนที่เล็ดลอดออกมาจากแขนเสื้อ เกือบเป็นสาเหตุที่ทำให้ชัยวัฒน์ไม่สามารถเข้าเรียนที่โรงเรียนพระดาบสได้ แต่ด้วยความตั้งใจของทั้งชัยวัฒน์และแม่ในการอยากมีโอกาสทางการศึกษา ทำให้ชัยวัฒน์เป็นนักเรียนโรงเรียนพระดาบสคนแรกที่มีรอยสัก และตั้งแต่นั้นมาโรงเรียนก็เปิดรับผู้ที่มีรอยสักให้เข้าศึกษาได้
ก็เข้าเข้าไปวันวันวันแรกเลย จริงๆอะที่นั่นเขาไม่รับคนสักครับ ครับ เขาจะ Anti เรื่องนี้มากเลย ผมก็ติด ติดเรื่องสักนี่แหละที่เข้าไปอะได้เป็นตัวสำรองก่อน แล้วพอใกล้วันที่เขาจะเรียกตัวเข้าไปอะพอดีนักเรียนขาด พวกตัวจริงไม่ได้มากันเงี้ยเขาก็เลยเรียกตัวสำรองไป เพราะผมสักเยอะ แล้วผมก็เป็นต้นแบบรอยสักที่ตอนนี้โรงเรียนรับแล้ว เขาไม่แอนตี้เรื่องรอยสักแล้ว
โรงเรียนพระดาบสโรงเรียนของพระราชาที่ทำให้วันนี้ชัยวัฒน์มีความรู้และมีอาชีพสามารถเลี้ยงดูครอบครัวและอยู่บ้านที่กาญจนบุรีโดยไม่ต้องเข้าเมืองใหญ่และที่สำคัญคือมีความสุขในแบบพอเพียงที่สามารถส่งต่อความสุขเหล่านี้ให้ผู้อื่นได้ต่อไป จตุพร อัธโยโคถ่ายภาพ ฟาริดาโยธาสมุทรทีมข่าว True for You รายงาน